สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามวันนี้ก็มาพบกับครูเนมนะคะในวิชาสุขศึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่กันนะคะก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดเรื่องความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านโรงเรียนและการเดินทางอ่ะให้นักเรียนนะคะเอาหนังสือสุขศึกษาขึ้นมานะคะแล้วเปิดตามไปพร้อมกับคุณครูนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ ค่ะเรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านค่ะ อุบัติเหตุนะคะอ่านว่าอุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดมาก่อนหรือไม่รู้ล่วงหน้าซึ่งทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินอ่านว่าทรัพย์สิน ต่อไปนะคะอุบัติเหตุในบ้านที่เกิดขึ้นบ่อยนะคะ หนึ่งนะคะอุบัติเหตุจากไฟฟ้าเช่นถูกไฟดูดไฟฟ้าช็อต สองอุบัติเหตุจากไฟหรือความร้อนเช่นไฟไหม้บ้านไฟลวกน้ำร้อนลวก อ่าต่อไปข้อที่สามนะคะอุบัติเหตุจากการพลัดตกหกล้มนะคะอย่างเช่นตกบันไดตกต้นไม้ลื่นสะดุดล้ม ส่วนในข้อที่สี่นะคะอุบัติเหตุจากการใช้สิ่งของมีคมอย่างเช่นโดนมีดบาดกระจกบาด เหยียบเศษแก้วค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในบ้านนะคะหนึ่งนะคะ วิ่งขึ้นลงบันไดนะคะหรือโหนตัวลงมาทางราวบันไดนะคะเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะสองวิ่งเล่นในบ้านชนสิ่งของสะดุดหรือลื่นล้ม สามนะคะวางสิ่งของเกะกะบนพื้นหรือบนขั้นบันไดอาจทำให้สะดุดล้มได้ค่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะการวางสิ่งของเกะกะบนขั้นบันไดนะคะอาจทำให้นักเรียนนะคะสะดุดล้มได้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนควรเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคะอ่าเพราะว่าเราจะได้กันอุบัติเหตุได้ อ่าต่อไปค่ะ ใช้สิ่งของมีคมโดยไม่ระมัดระวังอ่ะอย่างเช่น ถ้าเราใช้มีด เราต้องมีความระมัดระวังในการใช้มีดนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ใช้มือหรือสิ่งที่นำไฟฟ้าแหย่เข้าไปในเต้าเสียบปลั๊กไฟอ่ะ เรานะคะห้ามนำมือนะคะไป แหย่หรือว่าเสียบใส่ที่เต้าที่ปลั๊กไฟนะคะ ต่อไปข้อที่หก ใช้มือเปียกเปิดปิดสวิตช์ไฟฟ้า หรือเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เจ็ด เล่นไม้ขีดไฟ ดอกไม้ไฟ หรือจุดประทัดในบ้าน และสิ่งสุดท้ายนะคะก็คืออยู่ใกล้หรือยกสิ่งของที่ร้อน เช่น หม้อแกงบนเตา กาน้ำร้อน ชาใส่อาหารร้อนอ่ะ พฤติกรรมเหล่านี้นะคะ ก็เป็นพฤติกรรมที่เกิดอุบัติเหตุภายในบ้านค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านนะคะ หนึ่ง จับราวบันไดขณะขึ้นลงและไม่วิ่งขึ้นลงบันได สอง วางสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านให้เป็นระเบียบ และไม่วางเกะกะตามขั้นบันไดค่ะ สาม นะคะ ไม่วิ่งเล่นในบ้านนะคะ หรือปีนป่ายที่สูง สี่ ใช้สิ่งของมีคมด้วยความระมัดระวัง ห้า เช็ดมือให้แห้งก่อนเปิดปิดสวิตช์ไฟ หรือจับปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ หก เมื่อจะถอดหรือเสียบปลั๊กไฟให้จับบริเวณตัวปลั๊ก อย่ากระตุกที่สายและห้ามใช้มือ หรือสิ่งที่นำไฟฟ้าแหย่เข้าไปในเต้าเสียบค่ะ เจ็ดนะคะ ไม่เล่นสิ่งที่ทำให้เกิดประกายไฟนะคะ อย่างเช่น ไม้ขีดไฟ ดอกไม้ไฟ หรือประทัดค่ะ แปดนะคะ ไม่อยู่ใกล้ของร้อน หากจำเป็นต้องยกของร้อน ควรมีภาชนะรองหรือใช้ผ้า หรือถุงมือใส่กันความร้อนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะ การเล่นในโรงเรียนนะคะ นักเรียนนะคะ ควรเล่นให้ถูกที่ถูกวิธีนะคะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมต่างๆที่นักเรียนทำนะคะ อ่ะ อุบัติเหตุที่ในโรงเรียนที่เกิดขึ้นบ่อยนะคะ เมื่ออยู่ในโรงเรียนเรานะคะต้องทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อน ซึ่งบางครั้งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ อุบัติเหตุในโรงเรียนที่พบบ่อยนะคะ เช่น วิ่งชนกัน หกล้ม ตกต้นไม้ ตกบันได ตกจากเครื่องเล่น ชกต่อยกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยในโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนนะคะหนึ่งก็คือการวิ่งขึ้นลงบันไดปีนป่ายบนที่สูง ปีนต้นไม้ สอง การวิ่งเล่นในห้องเรียนนะคะ หรือบนอาคารเรียน สาม เล่นเครื่องเล่นด้วยความคึกคะนองประมาท สี่นะคะ วิ่งเล่นในบริเวณที่รกร้างโดยไม่สวมรองเท้า ห้านะคะ เล่นกับเพื่อนรุนแรงทำให้ทะเลาะกัน หกนะคะ ใช้อุปกรณ์การเรียนหรือของมีคมโดยไม่ระมัดระวัง หรือนำมาหลอก ล้อเล่นกับเพื่อนนะคะอ่ะ ภาพตัวอย่างนะคะก็คือการยืนไกวชิงช้าจะทำให้พลัดตกและได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเล่นชิงช้าใช่ไหมคะ นักเรียนต้องนั่งใช่ไหมคะ แล้วจับ ให้มั่นคงนะคะ ห้ามยืนนะคะ เพราะจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ อ่าต่อไปนะคะจะเป็นวิธีปฏิบัติตนนะคะ เพื่อความปลอดภัย จากอุบัติเหตุในโรงเรียนค่ะหนึ่งนะคะ เดินขึ้นลงบันไดอย่างเป็นระเบียบ ไม่วิ่งแข่งกัน ไม่ปีนป่ายที่สูง อย่างเช่นขอบหน้าต่าง บนต้นไม้ ราวบันได ราวกั้นระเบียงอาคารค่ะ สองนะคะ ไม่วิ่งเล่นกันบนอาคารเรียนนะคะ หรือในห้องเรียน ควรเล่นในสถานที่ที่โรงเรียนจัดให้ค่ะ สามนะคะ เล่นเครื่องเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่เล่นผาดโผน สี่นะคะ ใช้อุปกรณ์การเรียนหรือของมีคมนะคะ ด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่นำมาหลอกล้อเล่นกันค่ะ ห้านะคะ ไม่เล่นรุนแรงกับเพื่อนหรือแกล้งให้เพื่อนบาดเจ็บนะคะ เล่นเกมและกีฬาตามกฎและกติกาค่ะ หก สวมรองเท้าเดินหรือเล่นในสนาม ไม่เล่นในสถานที่รกร้าง หรือใกล้สระน้ำ อ่านว่าสระน้ำ
สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องอุบัติเหตุในบ้านนะคะและอุบัติเหตุในโรงเรียน ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ